เรื่องการตัดไฟเี่ะถามว่ามันเดือดร้อนไหมเรา,าเดือดร้อนยิ่งกว่าทําไมเดือดร้อนยิ่งกว่าล่ะก็อยู่ดีๆอ่ะนะโดนคอเซนเตอร์บุกและบุกแม่งทั้งวันทั้งคืนไงเพราะฉะนั้นอ่ะถามว่าใครเดือดร้อนในการขอบคุณนะครับสําหรับดอ,อกกุหลาบจัดมาเจ้าถามได้เลยพิมพ์ชื่อเล่นนะตมด้วยคาถามนะขอบคุณมากสําหรับดอ,อกกุหลาบนะเข้ามานะกดแชร์ออกไป พิมพ์ชื่อเล่นและตามได้คำถามเข้ามาแคชคืนนี้แจมจะทักมาอีกไหมคะเดี๋ยวดูให้ยังไม่ทักมาเขาเครียดอ่ะเขายังไม่มานะเขาเครียดไม่โกหกนะเขายังไม่มาเขาเครียดไม่รู้เป็นพ่ออะไรเขาเลยยังไม่ทักมานะแคชนะเออเขายังไม่ทักนะเอาเข้ามากันได้ขอบคุณสำหรับสองดอกกุหราบพิมพ์เข้ามาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ กดแชร์ออกไปคนละ9ก้าพ9 9้้าแชร์เพียงเท่านั้นแคชอีกข้อนะคะผลสัมภาษณ์งานเมื่อวานจะเป็นอย่างไรบ้างคะไพบอกว่าพิจารณาเป็นไป,นปนในทางที่ดีไพ่บอกพิจารณาเป็นไปนในทางที่ดีนะนะไพ่ออกมาดีนะนะไพ่ออกมามีให้คุณนะไพ่มีให้คุณนะคุณแคชนะ ขอขอไอ้นี่นะครับหัวใจส้มก่อนนะครับนะหรือดอกกุหลาบก่อนนะครับนะหรือหมูเด้งนะนะตามกติกามารยาทกลางก่อนนะครับนะส่งส่งแบบหัวใจส้มก่อนนะครับหรือดอกกุหลาบก่อนนะครับนะแล้วค่อยถามนะเข้ามานะครับถ้าเป็นบางคนนี่เขาหมูเด้งแล้วก็โดนัดอย่างเดียวนะครับนะซึ่งซึ่งไม่ต่ํากว่าสิบเหรียญขึ้นนะครับโดยอัตโนมัตินะนี่ขอนี่ขอหัวใจส้มนะกับดอกกุหลาบก่อนเข้ามา นะเข้ามานะครับนะถ้าจะถามถ้าจะถามขอหัวใจส้มกับดอกกุหลาบก่อนนะครับนะหรือบูเด้งก่อนนะครับนะเข้ามานะหรือนะหรือว่าหัวใจหัวใจส้มเยอะๆนะเออบางคนบอกอะไรนะสามสิบหัวใจส้มต่อหนึ่งคำถามนี่จริงนะบางคนเอากันอย่างนั้นนะนี่แค่หนึ่งแค่หนึ่งหัวใจส้มก็เอาแล้วนะเออมาเข้ามาเมื่อคืนผมได้ยินมา นะหมอดูคนอื่นเขาสามสหัวใจส้มอ่ะถึงจะเริ่มหนึ่งคำถามหรือหมูเด้ง9999ตนนะตอนหนึ่งคำถามเข้ามากันได้นะเพียงคนละ9999แชร์นะคขอบคุณมากนะแคชอืมนะสำหรับเอ่ออะไรนะดอกกคูลาบนะแล้วก็หัวใจส้มนะแคชอืมนะอาจารย์โอก็มาแล้วเห็นอนาะจารย์โอไหมนะ เออ,อบนหัวหัวอะไรไม่เห็นป่ะไม่เห็นนะในตรงนี้นี่มีนี่อะไรไเห็นปะ่ะอ๋อฝุ่นนะมั้งฝุ่นตรงหน้าจอ